ครับตอนนี้ก็คือบอร์ด Dell ที่ส่งไปขายนะครับ แล้ว ลูกค้าบอกว่า error ตรง hard heat sink อันนี้ผมก็จะพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อ่ะเริ่มมาจากเสียบปลั๊กกันเลยครับนี่ หมายความว่าเสียบปลั๊กกันไปก่อน อ่ะเสียบแล้วนะครับ อ่าไฟเข้าเมนบอร์ดแล้วนะครับ ไฟเข้าเมนบอร์ดเรียบร้อย อ่าอันนี้ไฟยังไม่มีหน้านะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ แชะอ่าพัดลมหมุนแล้วครับ เราดูที่จอ ครับ จี เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ ดี วี ดี นะครับ ไม่ได้ใส่ ซี ดี อ่า เข้าหน้า Windows ปกตินะครับ โดยไม่มี Error ใดๆทั้งสิ้น อ่า ก็มันไม่ error ครับ ครับเดี๋ยว เราให้ดูวันที่นะครับ ไอออดมันจำอยู่นะครับ ในเดือนผมไม่รู้ตั้งหรือเปล่าแต่พศสองพันสิบสามแน่ๆครับอาทิตย์ขึ้นมาหน่อย อ่า ก็ ไม่ได้ตั้งวันที่แล้วครับ ประมาณประมาณเอา โอเคครับ ก็ไม่มี error ใดๆทั้งสิ้นครับคือจริงๆแล้วผม test มาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รับบอร์ดคืน ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ มันไม่มี error ใดๆ ก็คงต้องดูที่ระบบของ ทางผู้ซื้อแล้วครับ ว่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า บอร์ดตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้อ่ะนี่ครับ ก็คงดูได้แค่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่า อย่างอื่นถ่ายไม่ได้แล้ว ก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะครับ มันไม่ error ก็ไม่มี error ใดๆอะครับ มันก็ทำงานได้ตามปกติของมัน คือผมถ้าให้ผมเดาผมเดาออก แต่ผมก็ไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวแม่มือไม่ตรงซะแล้ว โอเคครับ เนี่ยครับ Dell แท้ๆ จี เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ ไม่ได้ใส่ ซี ดี รอม นะครับ ครับ ไม่มี error ใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ